สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแก้สีรองเท้า Gucci กันนะคะ ตัวเนี้ยลูกค้าทำมาจากที่อื่นนะคะ ซึ่งสีจริงตัวสีน้ำตาลเนี้ยค่ะ สีมันจะเข้มกว่าสีจริงเป็นนิดนึงนะคะ ลูกค้าอยากให้มาแก้สีนะคะ ตัวสีจริงเนี้ย อันนี้จะสังเกตเห็นได้นะคะ อยู่มุมนี้ เห็นไหมคะ ตัวสีจริงจะเห็นขอบข้างในนิดหน่อยนะคะ ก็คือจะแก้ให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ โดยการแก้สีเนี่ย เก่งจะใช้ตัว cleanser ของเก่งนะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีตัว cleanser ตัว cleansing นะคะ ก็ให้ใช้เป็น alcohol ก็ได้นะคะ alcohol ตัวนี้ เช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะลงสีจริงนะคะ งานแก้สีเนี่ย ก็คือจะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะจริงๆนะปกติถ้าแก้สีของจากที่อื่นทำมาจริงๆเก่งไม่ค่อยอยากรับที่ไม่อยากรับในที่นี้คือเราไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่เขาทำมาเนี่ย สีที่เขาทำมาเนี่ยเขาใช้สีอะไร แล้วก็มันจะมีปฏิกิริยามากแค่ไหนเวลาเราที่เราจะใช้ตัวนี้เวลาล้างออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เก่งก็เลยบอกว่าเก่งที่เก่งไม่ค่อยอยากรับก็คือด้วยเหตุผลนี้กลัวที่ว่างานมันจะเสียหายไปมากกว่าเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูนะคะ การล้างสีเก่าออกนะคะ เก่งใช้ cleansing ตัวนี้นะคะ แต่จริงๆสีที่ทำมาก็ถือว่าเรียบพอสมควรนะคะ นี่ไหมคะ เห็นไหมคะอันนี้เป็นการเซตจาก cleansing ของเก่งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเก่งจะเช็ดจาก alcohol ให้ดูนะคะ ผลก็คือไม่ต่างกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อก็คือใช้ตัว alcohol ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเก่งเช็ดให้ดูเนาะโอเค เทียบให้ดูนะคะ สีจริง ขวามือนะคะ สีที่ทำมา ซ้ายมือมันจะเข้มไปนิดนึง ก็คือลูกค้าอยากให้ทำเหมือนสีจริง จริงๆแล้วตอนแรกที่เขายังไม่ได้ทำเนี่ยสีมันจะมีรอยถลอกเยอะนะคะ อันนี้สีที่เขาทำฝั่งนี้มันไปกรุบรอยถลอกแล้ว เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้แค่แก้สีนะคะ ไม่เดี๋ยวเรามาผสมสี แล้วก็แก้สีกันใน EP ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้เกี่ยวกับการลอกสีเก่าออกนะคะ การเตรียมพื้นผิวก่อนทำสีนะคะ เก่งขอจบไปแค่นี้นะคะ แล้วก็สำหรับ EP หน้าเดี๋ยวมาดูการทำสีรองเท้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ